โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาต่อกันอีก อี พี ต่อมาเนาะพี่น้อง น้องธงเพิ่น อนามัยเฮือนเบิดมือวันนี้พี่น้อง <laughs> เพิ่นอันนั้นเพิ่นปัดแล้วแหละพี่น้องอันนี้กี้นี่ก็ฝนตกแห้งๆพากันหยุด น้องธงเพิ่นก็สิถูพื้นบัดนี้พี่น้องปัดแล้วแหละเพิ่นสิถูพื้นกวาดเฮือนแล้วเพิ่นสิถูพื้นบัดนี้ เพิ่นก็ไปล้างกระทังอัน เพิ่นสิใช้น้ำยาถูพื้นอยู่หั่นแล้วก็ เพิ่นก็สิ เอาอันถูพื้นตัวของเพิ่นแหละพี่น้องตัวมัน มันบ่ได้มีอันอันมุนนะนะพี่น้องตัวมันเฮาถูเลยนะ มีแต่ให้เพิ่นเอาจุ่มแล้วก็ให้เพิ่นบิดออกมันมันมาดๆแล้วก็ให้เพิ่นถูเนาะ มื้อนี้เพิ่นอนามัยเฮือนมื้อนี้ ซักเครื่องอนามัยเฮือนเพิ่น ให้สะอาดทางใน เพิ่นก็ซื้อไม้พลอยมาใหม่นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อนามัยเฮือนเพิ่น ให้มันงามขึ้นพี่น้องเอ้ย เล็มน้อยก็มีแต่มาเบิ่งซื่อๆ บอกเพิ่นว่าให้เฮ็ดเองแต่นี่ต่อไปว่ะ เอื้อยก็มีแต่สิเข้ามาเบิ่งนำ
มันหายใช่
มีแต่ให้เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นบอกเพิ่นแหน่จักหน่อยแหละพี่น้องโดยสบายดีบ่ล่ะ สบายดี สบายดี <laughs> ไปพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งน้องธงทูเฮือนกันบัดนี้ป่ะ น้องเที่ยวก็บอกป่ะบัดว่า อ่ะ อัน เพิ่นตากแห้งแล้วเพิ่นล้างสะอาดแล้วพี่น้อง เพิ่นเอามือบิดนะ แม่บอกใช้ตีนเหยียบเมียนแล้วก็บิดค่ะก็บ่ได้เอามือกำ บิดมันมาดแล้วเข้าไป
ได้ได้ได้เลยเอามือก็ได้ดอก
ไปถูบัดนี้ตั้งไว้นี่เลยพี่น้องคุมันหัวเพิ่นใส่น้ำยาถูพื้นไว้ในนี่ น้องธงขับมาถูพื้นพี่น้อง ถูอยู่ห้องน้องเพิ่นก่อน ถูห้องน้องลิ้น ถู หอมกำลังหอมนี่ใส่ เอา นิ่นจากแห้งๆนี่ อย่าปากลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่บ่าวเห็นหยังมาทุ่งเห็นหยัง
เป็นยังไงเถอะฮะ
ยังมีอันติดนะ
อันนี้มันเป็น อันนั้นติดนะ
ดีฮะเห็นบ่ฮะ
บัตร
นี่ แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ได้
เอาไปจุ่มใหม่ บิดออกใหม่ เพิ่นก็สิถูแล้วแหละในห้องน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่เครื่องเพิ่นเก็บออกมาไว้อยู่นอก อีนี่ฝนตกพี่น้องนี่เปียกเบิดแถวนอก ยวกยวกยวกให้มันออกฮะ เอาตีนเหยียบเมียนอยู่เทิงพี่แล้วก็บิด มันบ่อยากเอามือบิดนะมันเปื้อนมือมันบ่อยาก
เอามือก็ได้ดอก
เอามือก็เอาเพิ่นว่าอยากเอามือเฮ็ด บิดให้มันมันมาดแห้งๆ ปกติเขาก็ถูหลายรอบพอแล้ว อันนี้ล่างดูๆเอา อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง เอาทงนี่ยิ้มยังเดี๋ยวนี้
ยังซื้อ
อีดูอยู่พี่ก่อน
ฮะ
อีดูแต่พี่มามาห้องห้องเจ้ามันจังบ่เหยียบนี่ดูข้างนอกนี่ก่อน
ถูห้องนี่แล้วก็อัดประตูไว้นะ
อาอาสาทูทู เวทลูกเวท ไม่อาลูกก็ได้ บ่ให้ลูกบ่ให้ อ่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด นี่นี่เดี๋ยวปะทงให้ยังฮะเดี๋ยว
เป็นยังเที่ยวฮะ
น้องทงเพิ่นถูห้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องทงเพิ่นถือถูห้องเพิ่นนี่ ถูห้องน้องแล้วแล้วก็ถูห้องเพิ่น จุ่มดูดูเอามันก็มันเปื้อนน้อยหนึ่งแล้วมันจุ่มเพราะว่าเจ้าบ่ได้ถูหลายรอบเด้ คันถูหลายรอบยังว่า ถูถูก็งามเลยถูดูดู ถูห้องเพิ่นบัดนี้น้องห้องน้องเพิ่นแล้วแล้วมันแต่ถูห้องในแล้วก็ ลงมาถูอยู่นอกอันนี้ แล้วก็แล้ว ก็ถูทั้งหน้าพี่ มันแห้งแล้วก็เก็บเครื่องเขา อ่าเห็ดหลุดมือแล้ว เห็ดกระแจหลุดมือแล้ว
ตกถึงตีนเลยเชียวเลย
เอา เอากระแจให้ลิ้น อัดเมียนแล้วก็ ขายแต่ทางนั้นก็ได้พอลมเข่าน้อยหนึ่งเพราะมันแห้งไว้ จุ่ม
เรียบร้อย
ไปตั้งใหม่ จุ่มใหม่แล้วก็มาถูทางนี้เนาะบัดนี้ ใครแต่มันกระบบเปื้อนปานใดเลยพี่น้องก็คือกันเอ้าเห็ดเหียอีกแล้วอุ้ยแม่เก็บให้เท่าใดแห้งเห็ดเหียดู เห็ดใส่กันบ่นี่ แม่แห้งยากไม่เหนียวเอาจับ อย่าเห็ดเหียเด้อ
อ่าเที่ยวเอ้ย
ใครแต่ช่วงนี้เพื่อนเพิ่นก็เริ่มไข้แน่แหละพี่น้องมันก็ บ่น้ำมันก็บ่เปื้อนปานใด อำเบ็ดอำเบ็ดอำเบ็ด เฮียนถูเองเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ มือใดว่างๆตื่นนอนมาแล้วก็ถู บ่ถูก็ปัด ย่างปัดลิ้นออกมาตอนเช้าก็แล้วแล้วก็ไปเวียก ทางนั้นก็เอารถขึ้นมาแล้วมันแห้งแล้วก็ปัดลง ขี้ดินมันติดติดรถ คันบ่ขึ้นมาก็ย่านบ่ได้พี่น้องเอ้ยไว้อยู่นอกนะ คนหลักพี่น้องเอ้ย รถ อย่าว่าได้ลูกเอ้ย แม่ เอฟ ซี เอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้ออันไอเทวเพิ่นก็จุดจัดจุดจัดอยู่ <laughs> เพิ่นก็พากเสียงนำอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อยากเฮ็ดหยัง นี่ไป
มียังเทียว
เอ้ยไปจุ่มอีก ให้บาทงเอาไปใส่น้ำไปล้างน้ำใหม่ก็ได้ งามแล้วกำลังเหลื่อมมองๆเอาเบิ้งจะเบิ้งจะเบิ้ง จะเบิ้ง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  เอาเฮาบ่ใส่น้ำลายปานใดมันจังแห้งไว ใส่น้ำลายโพดก็มันเมือกมันอันนั้น คั้นมันหมาดแหน่ก็ทู อย่าปากนะ <laughs> เตียวดิ แม่ว่าพะโทว แม่บ่ทงถูเฮือนค่ะ ตู้เย็นกะมีแพ แพน้อยหรือว่าเสื้อ ตัวที่มันสะอาดในจักหน้อยแล้วก็ มาจุ่มน้ำมันมาแล้วเจ้าก็เสร็จข้างมันกับเสร็จถึงหลังตู้ ก็งามล่ะ มีแนวติดเด้ โอ้ตัวฝนกระตก โต๊ะหินทางนอกคือกันหาจุ่มเพเสร็จก็งาม จุดจ้า เดี๋ยวไข่ไว้ในนี้มันก็ โล่งมันก็สะอาดมันก็เป็นตะนอนเลย กูกลางเว้นนอนเว้นอยากนอนลิ้นก็ยังสบายนี่ ไข่ไว้ นอนมันก็บ่พันคันคันห้องเฮามันอันนั้นมันก็เฮ็ดให้เฮา พันเลย นอนไปมันอากาศอากาศมันบ่ดี อันนี้เลย อากาศบ่ถ่ายเท ออกซิเจนบ่อยากเพียงพอปานใดแล้วมันเฮ็ดให้เฮาพัน <laughs>
เห็นว่าหัน
เฮ็ดให้เฮาพันเลย พันแล้วก็ย้านแล้วบัดนี้เพิ่นว่าผีอำเพิ่นเลย
ผีอำบนพัน
อ้าวเฮ็ดให้ผีอำ
รู้สึกโตแน่บ่รู้สึกโตแน่นะแบบ
นอน
คือแบบ เฮารู้สึกโตอยู่แบบนี้นะแต่ติงติงบ่ได้
หางลุกบ่ได้ อันยังว่าอยู่แหละว่าเรื่อง ทางวิทยาศาสตร์ก็ว่า ว่าอีกแนวหนึงทางไสยศาสตร์เขาก็ว่า ก็มักถือถือแบบว่าเออว่าผีอำ ทางไสยศาสตร์แนวหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็แนวหนึ่ง ป้าตัวพี่น้องฝนตกฝนน้ำจนหงเว้นนี่ โมเมนเว้นนี่แหละหลังจากน้องทงปัดเฮือนแล้วฝนตก เป็นน้ำน้องทงปัดเฮือน <laughs>
ทิ่มอยู่แล้วเดียว
โอ้ย เมื่อยน้ำแว่นนี่เด้มาได้ใส่แว่นตาเลย แว่นตาแม่ เอฟ ซี มาให้เพิ่นมึงในเพิ่นใส่อยู่ในนี่ ใส่แล้วหล่อนะ
แล้ว
ดูดิจังไดก็แห้งก็งามเลย เอามาเอ้ยลงไปก่อนจังไดเอ้ยสิเหยียบมานี่
เอาลงมาทางนี้ติ
นั่นเลยยังว่าสิยับออกมาพี่ เอาทูไปทางนั้นดีกว่าฮะ
ได้เสร็จอีกแล้ว
เช็ดเช็ด <laughs> ไอเดียวนี่เนาะ เอาไปอมกระเจยังมันเปื้อนหาเทว
แซ่บ
กระเจบาทงเราหั่นน้ำมันอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่คือแซ่บนะเดี๋ยว
แดดเลยเด้วันนี้เที่ยวตกเที่ยวแดดอยู่จักนั่นใด พุ่นทั้งพุ่นก็ถูไปพุ่นถูลงพุ่นเลยก็ได้หรือสิถูทอยมากก็ถู
เชือกยังเต็มยาวแหละข้างนอกมัน ก็ได้จังกัน
หมดแล้วคนเครื่องเขาจังปัดลงถูใหม่
เอาไปก่อน
แล้วเลยพี่น้องเพิ่นถูเพื่อนก็ได้ มันสิไปส่องให้พี่น้องเบิ่ง เสียงรถไฟปุ่นๆปุ่นๆเนาะ เขาหางงัว เบิ่งดู ดูข้างในก็แล้วเลยพี่น้อง
เอาไว้
อัดอัดอัดเพิ่นอัดเลยเพิ่นสิมาถูอยู่นอกนี่
ถูไปจังเสียวน้ำมาสีดแล้ว
เด้ๆน้องทงเพิ่นก็ ต่อคันไดนี่ ที่ดินนี่ เอาน้ำมาสีดเอาน้ำมาสีด เอาน้ำมาสีดแล้ว ติดป้ายไว้ห้ามขึ้น <laughs> ติดป้ายไว้เนาะห้ามห้ามขึ้นเหยียบ
อ่า
ก็จะอยู่สบายอยู่เฮือนนี่ยังบ่เปื้อนอยู่ผู้เดียว เล็กน้อยก็บ่ได้เข้ามาหรอกหัวเมียน ค่ะเพิ่นอยู่น้ำพี่น้องเพิ่นกำลังไปเอา เอาท่อน้ำเอาสายยางมาสีด สีดพื้นน้ำอะไรพวกนี้มีแต่ห้อยขี้ดินยามฝนก็เป็นอันนี้แหละ ยามฝนแล้ว มัน เปื้อนพี่น้องเลย ขี้ดินมันติดมาน้ำรถน้ำหยังน้ำเกิบน้ำหยังอะไรพี่น้อง น้องทงเพิ่นก็สีดน้ำอยู่
เพียง
ก็งามเลยสีดมา ไล่พื้นน้ำเลย พื้นทางนี้นี่เห็นไล่เนาะ ทางพี่และสีดใส่รถและแถวรถนี่ สีดไล่ลงพี่ทางกบหงพี่ เกือบเรืองน้อยอนนท์บ่นี่ กิ่งหนึ่งบ่เห็นเลยนะ
โอเคโอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยล้างรถพร้อม
สีดน้ำเสร็จแล้วมันเปื้อนมันเปียกขึ้นไปแล้วถูใหม่ คือว่ารู้สึกว่ายุงกิน ยังเทวเห็ดปืดปืดปีดปีดอยู่ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
อืมเป็น
เป็นหยัง
ว่าอย่างเดียว
เด้ ก็งามแล้วเด้ ถ่ายแต่เฮงบัดนี้
ถ่ายได้แหงมาบัด
อ่ะปั้นแห้งๆแล้วก็ ไปตากไว้ ตากไว้บนมันเด็ดๆบัดมันแห้งแล้วข้าวเราเด้อบ่ต้องเอาปลาแข็งพ่นไว้ได้บ่ได้แม่นเจ็ดหมอกเจ็ดแดด <laughs> เอาให้มันแห้งแล้วเก็บเข้าไว้ในเฮือนบัดแล้วมื้อหน้าจังเอามาถูก็สบาย แล้วแล้วบัดนี้ค่ะ โดยน้องธงเพิ่นก็ อนามัยเฮือนถูเฮือนก็แล้วเบิดแล้วพี่น้องมีแต่เพิ่นสิโคนเครื่องเขาสแลมน้อยก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกสแลมน้อยน่ะอุ้มถ่ายคลิป ปากโอ้อี้โอ้อี้อยู่ผู้เดียวเพิ่น บัดสุดท้ายรับพี่น้องเอ้ย รับค่าผ่าเอาผ้าแพรเจ๊แล้วก็รับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็รับแล้วสแลมน้อยก็เลยสิ ได้เมื่อก่อนพี่น้องก็สิพาลูกเมื่อนอนแล้วเป็นน้องธงเพิ่นก็แล้วเลยน้องพี่น้อง ก็สิได้พาน้องธงเมื่ออันน้องเทวเมื่อนอนพี่น้อง ลูกสแลมน้อยเพิ่นรับเลย สำหรับคลิปนี้สแลมน้อยก็
สิพาน้องเที่ยวมานอนบ่
ขอขอบคุญขอบคุณเด้อ แม่แม่ เอฟ ซี พี่ๆเบิร์ดทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้สแลมน้อยก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สแลมน้อยขอกล่าวคำว่าสบายดี